สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Click 110 คาบู เดี๋ยวครูขออนุญาตหยิบโทรศัพท์ให้ดูภาพรวมนะครับ Click 110 คันนี้ เป็น รถของอดีตลูกศิษย์ครูนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยลูกศิษย์ได้ message มาถามครูว่า จะนำรถ Honda Click คันนี้มาซ่อมเนี่ยครูสะดวกไหม โดยลูกศิษย์แจ้งข้อมูลมาในเบื้องต้นว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ย เป็นสุภาพสตรี ใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้แบบทิ้งๆขว้างๆไม่ดูแลรักษา แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งคือมันสตาร์ทไม่ติดก็คือจอดทิ้ง แล้วก็เมื่อช่วงสายๆเนี่ยลูกศิษย์เอารถคันนี้มาเนี่ยลูกศิษย์ก็แจ้งต่อว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเลยยกให้ลูกศิษย์ครูมาพูดง่ายๆเอาแบบภาษาชาวบ้านคือกูยกให้ฟรี ทีนี้พอยกให้ฟรีเสร็จเนี่ยมันสตาร์ทไม่ติดลูกศิษย์ก็อยากจะเอารถคันนี้มาปั้น นะมาใช้ต่อก็เลย message มาถามครูว่าครูว่างพอจะปลุกผีได้ไหม โดยเมื่อตอนที่ลูกศิษย์มาลูกศิษย์บอกว่าขอทำแค่เครื่องอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะรู้ว่าโดยส่วนตัวครูเนี่ยเวลาครูทำรถให้เนี่ยคือครูจะทำให้มันจบให้มันไปใช้งานแล้วแบบว่าเจ็บทีเดียวแล้วก็ใช้ยาวไปเลยถ้าประเภทเจ็บทีละจุดทีละนิดเนี่ยอันนี้คือครูไม่อยากทำเพราะบางทีคนข้างนอกไม่เข้าใจไปสื่อสารกันก็หาว่าเราทำไมครับเลี้ยงไข้ประมาณอย่างนี้ทำให้มันจบไป โดยตอนลูกศิษย์เอามาเนี่ยคือมาสภาพอย่างนี้นะไม่มีเปลือกไม่มีชุดสีมานะครับ หลังจากนั้นครูก็ให้ลูกศิษย์ที่เรียนรอบเช้ารอบบ่ายเนี่ยไปเข็นมาแล้วก็มาจอดอยู่ตรงจุดนี้แล้วครูก็มาดูในเบื้องต้น มีฝาครอบห้องสายพานอะไรหมดนะแล้วครูก็วางเสริมสินพิพัฒน์เขาถอดนะครับ ครูก็มาดูก่อนเพราะลูกศิษย์ก็แจ้งมาแล้วว่า มันเยิ้มมันรั่วไปหมดทั้งเครื่องทั้งคันใช่ป่ะครับเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งเนี่ยเยิ้ม แต่ว่ามันจอดทิ้งไว้นานมันก็เลยไม่หยดนะครับแล้วครูก็มาอธิบายบอกลูกศิษย์ครูว่าถ้าโดยส่วนใหญ่ถ้าเยิ้มฝั่งเนี่ยคือครูสันนิษฐานว่าเป็นซีลที่ข้อเหวี่ยงฝั่งซ้ายฝั่งสายพานนะแต่มันไม่ใช่ครูก็ไม่ได้ผิดจนกระทั่งต้องเอาไปประหารถูกไหมครับเพราะมันแค่สันนิษฐานว่าเดี๋ยวครูบอกว่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นั้นทีแรกยังไม่ได้เปิดนะแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อก็ดูมันก็เยอะไปหมดทั้งคันเลย กล่อง CDI ยังอยู่นะครับคาร์บูเรเตอร์ยังมีมาแต่ครูไม่รู้นะคาบูเดิมหรือเปล่า ตัวออโต้โช้คหรือโช้คไฟฟ้ามีมา สายคันเร่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเปลี่ยนของยากูโซ่มาครูก็ไม่ได้บอกสายคันเร่งเขาไม่ดีอะไรนะครับครูอ่านไปตามยี่ห้อนะตอนนี้ลูกศิษย์มายืนดูอยู่ครูบอกสายคันเร่งใหม่ แต่ดูนะครับสายคันเร่งใหม่เดี๋ยวครูบิดคันเร่งเนี่ยบิดเห็นไหมฮะไปแต่มันกลับไหมครับเนี่ย มันไม่กลับเห็นไหมครับเนี่ยดูเนี่ยครูเอานิ้วดึงเนี่ยมันยังไม่กลับเลยเห็นไหมครับเนี่ยดูดิ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ารถคันเนี้ย มันติดเครื่องยนต์มันติดมันเดินเบาได้เสร็จแล้วเราก็ส่งงานแบบนี้ออกไป พอลูกค้าบิดคันเร่ง เนี่ย ไปใช่ไหมครับแล้วคันเร่งมันไม่กลับแล้วท่านผู้ชมคิดเอาสิครับว่ารถออโต้เนี่ยถ้าคันเร่งมันค้างมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ดุยชนกระจายไปหมดเลยใช่ป่ะครับซึ่งครูก็ไม่รู้นะว่า ไอ้ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ครูไม่ได้พูดถึงลูกศิษย์ครูนะ เขาเปลี่ยนสายคันเร่งมาแล้วเขาแก้ปัญหาไม่จบเพราะอะไรยังไงคือครูยังไม่ได้รื้อต่อแต่ที่แน่ๆตอนครูมานั่งพิจารณาดูเนี่ยคือครูก็บอกแล้วจุดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เขาเหมือนกับว่าเขาจัดตำแหน่งสายคันเร่งมาไม่ถูกเนี่ยสายคันเร่งมันล้างมันขัดกันอยู่ เนี่ยมันตึง นะโดยรวมนะครับโช้คหน้าก็เป็นไงครับรั่วเยิ้มนะฮะ แบตเตอรี่ไม่มีมาเขาไม่ได้ให้มาแล้วตัวเนี้ย จะเป็นคลิกคาบูตัวท็อป ครูรู้ได้ไงเป็นตัวท็อปเพราะว่ามันมีระบบ combine brake มานะครับ combine brake นะส่วนในตัวนี้คือตัวเบรกมือนะครับ combine brake คืออยู่ในกลไกตัวนี้ ครูก็มาดูโดยรอบๆไปก่อนแล้วครูก็ แนะนำเขาไปว่าอะไรไงก็ว่าไป โอเคนะนี่โดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวม หลังจากนั้นนะครับครูก็บอกเสริมสินพิพัฒน์ลูกศิษย์ครูว่า ในระหว่างรอเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยลูกศิษย์ครูจะเข้ามาคุยกับครูอีกทีนึงว่า มันจะซ่อมคุ้มหรือไม่คุ้มอย่างไรเขาขออนุญาตกลับไปส่งแฟนเขาก่อน ครูก็ให้เสริมสินพิพัฒน์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งฝาครอบห้องสายพานออกดูก่อนว่า ซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายเนี่ยมันรั่วอย่างที่ครูคาดเดาไว้ไหม แล้วก็จะดูพวกสายพานชุดส่งกำลังว่ามันเสียหายมากน้อยแค่ไหนเสริมสินพิพัฒน์เขาก็เอาตัวทีเบอร์8มาถอด ทีนี้เวลาครูใช้ให้ไปทำงานเนี่ยนะครับคือครูไม่ได้ให้มากลัวครูนะไม่ได้สอนให้กลัว แต่สอนให้ทำงานให้รอบคอบ อะไรมันไม่ถูกต้องมันไม่สมบูรณ์มาให้มาแจ้งครู ครูก็จะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปแจ้งกับเจ้าของรถต่อเมื่อลูกศิษย์กลับบ้านถูกไหมครับแม้ครูไม่ได้ถอดคือครูก็ไม่รู้ เสริมสินพิพัฒน์ก็มาแจ้งครูว่าน็อตไอยึดฝาครอบห้องสายพานขาดไปกี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
หนึ่งตัวครูก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ป่ะครับเพราะมันขาดเราไม่ได้ทำของเขาขาดไอ้ขาดคือมันไม่มีมาครูบอกไม่เป็นไรแจ้งครูมา จากนั้นก็ทำไมครับเปิดฝาครอบห้องสายพาน พอเปิดมาเสร็จเสริมสินพิพัฒน์ก็มาแจ้งครูครับ จับเดี๋ยวครูจะถ่าย เสริมสินพิพัฒน์เดินมาบอกครูว่าอาจารย์ครับมันทำไมครับ มันแตกเอาแยกชิ้นส่วนออกมา ครูก็บอกว่า อันเนี้ยครูมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ครูเนี่ยถอดฝาครอบห้องสายพานแล้วฝาครอบลูกข่างแตกสบายใจได้ คือครูถ้าครูจะบ่นหรือครูจะด่าเนี่ยคือครูต้องมีเหตุผลมารองรับถูกไหมครับ ลูกศิษย์ครูอะ ถอดน็อตยึดฝาครอบไปเนี่ยห้องสายพานแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับฝาครอบลูกข่างแตกใช่ป่ะครับมันเป็นไปไม่ได้ ครูก็มาดูร่องรอยครับคือมันจะมีทั้งรอยเก่าเนี่ยท่านดูไหมนี่มันเป็นคราบเก่าๆดำๆใช่ไหมครับ ส่วนตรงเนี้ยใหม่ๆเพราะอะไรครับ มันอาจจะตอนมันแตกมันร้าวมันคาอยู่ ครูบอกไม่ต้องกลัวครูไม่ด่าถ้าครูจะด่าครูจะบ่นครูมีเหตุผลพอ จากนั้น หยิบฝาครอบห้องสายพานมา เพิ่งจะทำคลิปอะไรนะครับแอร์เบดไอไปนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะอันเนี้ยเหมือนกันเลยครับไม่มีอะไรครับ ตรงเนี้ย
ยางเรื่องยาง
มันไม่มีลูกยางรองมาถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วมันคงไม่มีมานานก่อนหน้าเนี่ยมันคงจะสตาร์ทจนมันทำไมครับ ฝาครอบ
ครับแตก
มันมาถูใช่ไหมครับมันมาถูเนี่ยจนขาวจั๊วเลย อาจารย์เอากระดาษทรายมาแอบขัดหรือเปล่าครูคงไม่ขยันขนาดนั้นหรอกนะครับมันไม่มีมาถูกไหมฮะ
ใช่ไม่มี
พอมันไม่มีมาเสร็จปุ๊บครูก็จำลองสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมบางท่านและลูกศิษย์ครูเข้าใจใหม่แล้วหลบครูนิดนึง เดี๋ยวมันมีมากกว่านี้นะครับไอ้ฝาข้อเนี่ยคือมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับอยู่ทรงนี้ใช่ไหม มีตัวลูกข่างหรือตัวเฟืองอยู่นะอยู่อย่างนี้ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นพอมันไม่มียาง พอเวลามันไม่มียางเวลาเราสตาร์ทเนี่ยไอตัวลูกข่างหรือเฟืองสตาร์ทมันจะทำไมครับ เด้งออกใช่ป่ะครับเด้งออกแล้วก็ไปกระแทกกับตัวฝาครอบห้องสายพาน มันก็จะทำให้ระยะรุนหรือระยะคอนเป็นไงครับเพิ่มมากขึ้น เสร็จแล้วท่านดูต่อเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เป็นไงฮะ ครูเอาตัวส่วนที่มันแตกออกนี่ท่านดู ปกติถ้ามันสมบูรณ์นะครับฝานี้มันจะทำไมครับ ขยับหรือคอนไม่ได้เยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันทำไมครับ เนี่ย มันคอนเยอะคือมันแตกมันล้าวมาก่อนหน้านี้แล้วจังหวะลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาออกมาเนี่ยถือว่ามันเป็นคราวซวยที่มันจะมาแตกคามือเขาแต่ครูไม่ได้โทษลูกศิษย์ครูอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนนะ จากนั้นครูมาดูต่อครับเดี๋ยวครูให้เสริมสิทธิพัฒน์กับลูกศิษย์ครูมาดูคุณดูรูบูธด้วยครับเห็นอะไรในรูบูธ อันนี้ท่านผู้ชมท่านจะไม่เห็นหรอกนะครับต้องเป็นครูลูกศิษย์ถึงจะเห็น ที่รูครับบูธมันทำไมครับ
ครับ มันหักหรือเปล่าครับ
บูธมันแตกครับ
แตกครับแตก
นะฮะ บูธที่เป็นตัวประคองลูกข่างสตาร์ทเฟืองสตาร์ทด้านในมันแตก เพราะนั้นพอบูชมันแตกแล้วยางรองลูกข่างก็ไม่มีมันก็คอนใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้ไอตัวฝาเนี่ยร้าวแล้วแตกมาก่อนหน้านี้ เห็นไหมฮะ ครูยังต้องมีเหตุผลมาอ้างอิงเลยครับไม่ใช่ว่า ลูกศิษย์ใช้ให้ไปทำงานแล้วพอถอดมามันมีอะไรเสียแล้วคือครูจะบ่นเขาไม่ใช่ จากนั้นพอเรามาดูแล้วเราเจอปัญหาฝาครอบลูกข่างแตกร้าวแตก บูทแตกท่านดูสภาพสายพานรถเขาบริจาคให้มาเนาะ สายพานมันก็ทำไมแล้วครับปริแตกใกล้ขาด ครูก็ลองมาหมุนตัวผู้เล่หน้าปรากฏว่าพอหมุนปุ๊บเนี่ยครูได้ยินเสียงมันแกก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 ครูก็สันนิษฐานว่าเม็ดมันน่าจะแตกไม่เหลือซาก ครูก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยไปเอาบล็อกลมมาคลายน็อตนี่ยืนยันนะครูแค่เป็นคนคลายน็อตยึดไว้นะครับแต่ยังไม่ได้เอาออกมานะเดี๋ยวจะให้เสริมสินพิพัฒน์เอาออกมาดูพร้อมๆกัน
โอเคครับอาจารย์
เอาออกก่อนผู้เล่หน้าน็อต อันนี้ผู้เล่หน้าตัวนอกชามใบพัดถูกไหมทิ้งไม่นานก็จะเป็นสนิมอย่างนี้โอเค วางไว้ให้เรียบร้อย อ้าวขยับสายพานออกแล้วก็ปัดหลบไปก่อนโอเคเอาผู้เล่หน้าทั้งชุดออกมาครับอย่าให้ร่วงครับพยายามอย่าให้ร่วง อ้าวจับไว้ทรงนี้ก่อนนะหงายมาก่อนกดไว้กดไว้กดไว้แล้วหงายมาหงายมา
อะไรเงี้ย
หงายมาดิ หงายมาอันนี้กดอย่าให้ร่วงนะท่านดูนะครับจับไว้ทรงนี้นะ
เอา ครับพี่
ครูจะให้ลูกศิษย์ครูนะขยับบูชชามกับตัวชามท่านดูขยับบูชเป็นไง มือนี้อยู่นิ่งๆขยับบูทอย่างเดียวเป็นไงฮะ
เอา
ขยับบูทแล้วเป็นไงครับ
ดัง
บูทมันหลวมบูทมันสึกหรอเพราะนั้นดังไหมครับ
รวมครับ ดัง
ดังครับเนี่ยก็ต้องอีกหนึ่งจุดใช่ไหมครับที่ถ้าจะซ่อมต้องเสียตังค์เปลี่ยนคือเปลี่ยนอะไรครับ
ครับ บูท
บูทแล้วก็เปลี่ยนชามสึกเป็นแอ่งไหมลองมือลูบสิ
ชาม เป็นครับ
เป็นแอ่งใช่ป่ะครับเป็นแอ่งนอกจากจะเป็นแอ่งแล้วเป็นตามดเต็มเลยใช่ป่ะครับ
เนี่ยครับเป็นแอง ครับเป็นตามหมด ครับมีรอย
เนี่ยโดนอะไรมาเราไม่รู้นะเป็นรอยเหมือนตะไบถูนะประมาณนั้น
ครับ ครับ
โอเคนะทีนี้เอามันหงาย เอาวางตรงนั้น เอานั้นหลบไป เอาฝาขัดชามมาหลังเต่าขึ้น ปั๊บมาดูเม็ดเนี่ยเหมือนที่ครูสันนิษฐานไหมครับเนี่ย หลบแดดกันหน่อยร้อน กูขออนุญาตวางกับพื้นตรงนี้ก่อนนะไม่ว่ากันนะนี่เห็นไหม ใช่ป่ะครับตอนก่อนที่จะคลายน็อตยึดผู้เล่ครูเอามือไปขยับผู้เล่ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วครูก็บอกลูกศิษย์ครูว่าสงสัยเม็ดมันคงแตกไม่เหลือใช่ป่ะครับแล้วเนี่ยแล้วถอดมาเนี่ยเป็นไงครับ
ครับ กระจาย
ใช่ไหมเขาเรียกว่าฟุกใช่ไหมเดาแล้วใช่ทีนี้เรามาดูกันน่ะ เดี๋ยวจะให้เสริมสินพิพัฒน์หยิบออกไปทีละคู่ อันนี้คู่แรกเม็ดแรก
อะไร
เอาวางกับพื้นไปเลยครับไม่เป็นไรมันพังแล้วตั้งไปอย่างนี้
เขาต้อง
ไม่ใช่เอาอีกด้านหนึ่ง
ได้
อันนี้เม็ดของเทียมครับ คู่แรกเม็ดที่สอง เอาด้านนี้ให้วางให้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
เม็ดเทียมนะคู่แรกเอา คู่ที่สองเม็ดแรก คู่ที่สองเม็ดที่สอง
แตกหมดแล้ว
คู่ที่สามเม็ดแรก คู่ที่สามเม็ดที่สอง เนี่ย ก็คือเขาใส่เม็ดของเทียมมาคือคุณจะใส่ของเทียมของแท้ครูไม่ได้ว่าอะไรถูกไหมครับแต่แค่เราบอกว่าเม็ดมันพัง ทีนี้พอเวลาเปลือกเม็ดมันพังแล้วเม็ดของเทียมเนี่ยมันไม่มีพลาสติกรองรับแรงกระแทกด้านหลัง เสริมสินพิพัฒน์รอมือลูบไปทางด้านหลังร่องนี้เนี่ยร่องนี้แตกไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้ชมดูเห็นไหม
อ๋อ อ๋อเนี่ยแตกแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับแตกนะครับ
ร่องใส่เม็ดแตกไปเลยใช่ป่ะครับ
แตก
เนี่ยแล้วเศษซากมันอยู่ไหนอ่ะก็ในเมื่อเนี่ยเพิ่งรื้อกันออกมาก็ไม่มีใช่ป่ะครับเนี่ย
แต่ตัวนี้ก็ไปแล้วครับอาจารย์ตัวนี้ก็ลึกแล้ว
เพราะฉะนั้น เราเปลี่ยนแต่บูทอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าชามเม็ดมันทำไมได้ครับ
เสีย
ชามเม็ดมันสึกมันพังด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวเจ้าของต้องเป็นคนพิจารณาต่อนะว่าจะไปต่อหรือจะหยุดไว้แค่นี้เพราะถ้าหยุดแค่นี้ครูก็ไม่ได้เก็บค่ารื้ออะไร ถือว่าได้เอามาให้ลูกศิษย์ครูได้รื้อได้เรียนรู้และดูงานจริงๆว่าเนี่ยเขาใช้รถกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นครูเคยอธิบายบอกตรงนี้ไปว่าถ้าตั้งใจเรียนเรียนจบแล้วไปเปิดร้านแล้วคุณเป็นช่างที่สุจริตในอาชีพเนี่ย คุณไม่มีวันตกต่ำครับคุณก็จะมีแต่ร่ำรวยไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะคนใช้รถค่อนประเทศขับรถมีพฤติกรรมแบบนี้ใช่ป่ะครับขี่อย่างเดียวขับอย่างเดียว น้ำมันปล่อยแห้งน้ำมันเครื่องแห้งเม็ดแตกสายพานขาดกูว่าขับ ชัดเจนนะครับทีนี้มาดูผู้เล่หลัง
ถอดเลยครับอาจารย์
ถอดเลย จะขอดูว่าชุดคลัตช์ผ้าคลัตช์มีเหลือไหมโดนตอกอะไรมาไหม เอากระโหลกคลัตช์ชามคลัตช์ออกเอากระโหลกอย่างเดียวออกอย่างเดียวอ่ะน่ะตัวคลัตช์ยังไม่เอา
ตัวอย่างครับ
เป็นไงครับนี่จะ คืออะไรครับ เดิมๆชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ย มีการบากอย่างนี้ไหมครับคลัตช์เดิมๆจากโรงงาน ไม่มี อันนี้ก็ทำไมครับเพื่อแก้ปัญหาอาการออกตัวทำไมครับกระตุกภาษาวัยรุ่นภาษาช่างคือกระเด้า ก็จะเป็นสูตรของทางร้านคือทำไมครับ จัดการเซาะล่องบากคือทำไปนะครับครูไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอก ถ้า ท่านคิดว่ามันดีท่านก็ทำไปถูกไหมเพราะครูก็ไปห้ามท่านไม่ได้มันคือความเชื่อของท่าน อ่ะ เอาสายพานออกอย่างเดียวก่อนแต่นี่คาไว้ก่อน โอเคนะนี่ก้อนนี้ ก้อนที่สองก็บาก ก้อนที่สามก็บากเขาคงไม่บากก้อนเดียวหรอกใช่ไหมครับทำแล้วคือทำให้มันครบไปเลยนะครับอ่ะจับคัดให้ครูหน่อย จับไว้เฉยๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะหมุนล้อหลังนะครับเพื่อตรวจสอบว่าลูกปืนเนี่ยดังไหม เสียงอย่างนี้ครูถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่ได้ดังจนน่าเกลียดอะไร เอาออกมาแล้วลองบีบผู้เล่ตรวจสอบได้ครับมันเด้งไหมมันยุบไหม
เด้งดีครับ
เด้งดีนะส่วนสลักเสียไม่เสียเรายังไม่รู้
เด้งครับครับ ครับ
นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับรถคลิก 110i นี่ข้างในชามเป็นไงครับ
ไม่ใช่
อันนี้ก็ต้องเป็นสูตรของทางร้านอีกมั้งเนี่ย เดี๋ยวต้องเอียงหน่อยเพราะครูถ่ายไม่เห็นเห็นไหมฮะ
อันนี้
อันนี้เป็นสูตรทางร้านคือครูไม่รู้นะเขาเอาอะไรขัดมายังไงครูไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นไง เงาเงาสักๆใช่ป่ะครับแล้วรอยยังใหม่ๆอยู่เลยใช่ป่ะครูไม่ได้แอบมาขัดนะครับนี่ชัดเจน
ไม่ครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิก110คาร์บูเรเตอร์ นะถ้าเกิดครูถามท่านผู้ชมว่า ถ้าเกิดในกรณีรถคันเนี้ย มันเป็นรถที่เจ้าของเนี่ยเขาบริจาคให้กับท่านมาคือยกให้ฟรี ส่วนเล่มทะเบียนมีอะไรหรือเปล่าครูยังไม่ได้สอบถามนะครับเอาข้อมูลแค่นี้ก่อน ถ้าครูตรวจสอบมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมจะไปต่อหรือท่านจะบอกว่าหยุดพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับครูก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นมานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ